โอ้วันนี้เรากิน
สองร้อยเก้าสิบ
เนื้อ
กินเนื้อสดๆค่ะ
กินเนื้อสดครับ
เนื้อสดๆใหม่ทุกวัน
วันนี้โอ้ อาหารเสือนะครับ วันนี้ เราจะเอาไปทำอะไรกินเนยเอาไปทำอะไรกิน
ซอยจุซอยจุ
ซอยจุ โอ้โห วันนี้กินซอยจุนะครับผม
เรื่องงานเมื่อยเหรอ
อืม
ล่ามาหามือ
อ่ะเอาหูจักกันดิ
เออจักกันเนาะ
โอ้เจ๊เนาะ
โอ้
เปียไปทางไหนเนาะเปีย
<laughs>
แม่นบ่
วันนี้เรามาเดินเที่ยวตลาดนะ
ไงขึ้นหลายยังเลยเอ้ย
อ่า เดินเที่ยวตลาด หลานชายก็ ซื้อเนื้อนะครับ
อันนี้ตลาดสด
เป็นอะไรตลาดสดบอก
ตลาดสด ตลาดสดธาตุพนม
อ๋อ ตลาดสดธาตุพนมนะครับ ร้านนี้ก็มีเนื้อเหมือนกันนะ อ่าโอ้มีข้าวจีด้วย เดี๋ยวกินข้าวจีนุ้ยนุ้ย นุ้ยข้าวจีด้วยนุ้ยนุ้ย จีข้าวจี เดี๋ยวเดี๋ยว ขอตังค์อยู่ไหน
เอาเอาเท่าไหร่คะ
อ่ะอันอันอันจักบาทล่ะคุณยาย
อันละสิบสามอันเศร้า
อันอันละสิบ สามอันเช้าบ่
จ้า
มามาเลยจัดมาสาวบาท จัดมาคุณยาย จัดมาเลยครับคุณยายสามก้อนซาว คุณยายบอกว่าโบต้องต่อแม่นบอกคุณยายโบต้องต่อ
ฮะ
ไม่ต้องต่อใช่ไหม
จ้าบ่ราคานี่เลย ไอ้เด็กคนนี้ไม่กองพ่อนี่บ่
อ่า
ใส่ใส่เลยบ่
มาใส่มาโลด อืมมาคุณยาย
จ้าก็
ฮ้อนอยู่บ่ล่ะคุณยาย
อยากได้อุ่นๆอยู่ค่ะ
โอ้ยเอาเอาเอาขางอุ่นนี่เนี่ยอยากกินฮ้อนๆอืม ขายดีไหมคุณยาย
ขายได้
อายุจะขวบล่ะ
เจ็ดสิบสองแล้วจ้า
ป้าโต เจ็ดสิบสองขวบยัง
เจ็ดสิบสองขวบแล้วค่ะ
แข็งแรงเนาะหลังยังบ่ก้อมเนาะ หลังยังบ่ค่อมเนาะ โอ้แข็งแรงนะคุณยาย
มันก็อย่างนั้นเวลาเวลาเขายางเขายางก็อย่างนั้น
อืมอากาศดีเนาะคุณยายเนาะ
อุ่นหนาวทางนี้อากาศแน่นอน
ครับ อากาศหนาว
แจ่วนะคะ จ้าแจ่วค่ะสิบบาท แจ่วบองสิบบาทจ้ะสิบบาท
มีสาวสวยมาด้วยนะครับผม
ทำเสร็จที่เอง สิบบาทจ้ะ ข้าวจี
มาแต่ไสคะ
มาจากสกลนครครับ
ข้างในข้าวจี
ครับผม
มาเที่ยวงานทาส
<laughs> ครับมาเที่ยวงานธาตุ มากับหลาน หลานบ้านเพื่อนอยู่ธาตุพนมนี่แหละ
นะ
หลานชายอยู่ธาตุพนม
นึกว่าร้านมันจะสกุลระว่างเน้นคนมันหลาย
ครับ เสื้อดำเมื่อกี้เนี่ย
ก็กลับ
ครับเพื่อนครับบอก
เพิ่งกลับเมื่อกี้นี่
นั้นกินก่อนอันนึง อืม อร่อยครับผม
อร่อยแซ่บเนี่ย
อ่าแซ่บอีหลี
อัน
ร้อนครับ
อันที่ทานเราทานที่มันแซ่บ
อร่อยครับผม รสชาติแบบอีสานอันนี้เขาเรียกว่า อ่า อ่าอะไรนะ
ภาษาอีสานบ่
ขนม ขนมปังอีสาน อืม มามามาคุณยายมาเลย ไปแล้วไปแล้ว
มาถ้าว่าอยากกินทอดๆถ้าว่า
บอละ ไม่ที่ดาดปากก้อนหลาย
แม่ความฉันว่า
เอามาเลย เอามา
เรียบร้อยเลยปะ
เอาเอา
เอาเลยเอาเลยไปไป
เอาอันนึง ลองจิ้มกินอันนึงเอาอันนึงอันนึง หนาว อืมคนละอัน เอาเอาลองกินดิกินดิ เป็นยังไง อ่า
ดังรสชาติดังดังเดิม
เอาดั้งเดิมนะ
อืม
อันนี้ก็เรียกว่า เป็น ข้าวจี่แต่ว่าภาษาสากลก็เรียกว่า ขนมแฮมเบอร์เกอร์อีสาน
ข้าวจี่ท่าไข่
<laughs> แฮมเบอร์เกอร์อีสาน อ่ะ เราก็จะได้ครบแล้วเนาะ
ครบแล้วในการ
มีผักอะไรโอเค
ผ่านแล้ว
เรียบร้อยเราก็จะเดินทางกลับนะครับผม แบตหมดพอดี ครับสวัสดีครับก็วันนี้เรามากินอาหารจานเด็ดนะครับคืออะไรเอ่ย
ซอยจุ
โอ้โห
ต้องไหนต้อง
ซอยจุ
ซอยจุ
โอ้ยข่อยล้านวิวค่าเดียวนะครับ
เออ ซอยจุนะครับผมนะ
นานๆกินที อร่อยอย่าบอกใคร
อ่า แซ่บ เป็นไงรสชาติ
อือหือเด็ดขาด
โอ้โหดูหน้าตาก็รู้เลยครับว่าแซ่บขนาดไหน
เดี๋ยว พักกี่ดี
อ่าเอาครับมากินด้วยกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้เรามากิน จิ้มจุจุเนาะเขาเรียกว่าจิ้มจุเนาะ
ซอยจุซอยจุ
ซอยจุเนาะซอยจุกับจิ้มจุไม่เหมือนกันจิ้มจุนี่จะสุกซอยจุไม่สุก
พาเราไปเล่นกับประธานห้าง
อ่า มีป้องน้อยด้วยนะครับผมมีป้องน้อยด้วย
หืม
สร้างคอนเทนต์กับอันประธานห้างดูเป็นยังไง
อ่า อ่า
หืม อยู่บ้านแพงพุ่นนะ ไปวันละตัว
โอ้โห
เจ้าคือโบแลนไปฮะ
เอารู้จักกันเหรอ
ช่วงนี้มันสิไปแข่งกันน่ะเด้
เอาไปด้านนั่งไปไปหาเขานี่คือไม่ได้ถ่ายธรรมดานะต้องต้องเสียค่าถ่ายเขานะ
โอ้ปานนั่นบัว
เออเขาดังแล้ว
มามาอย่าทานะ
<laughs>
อยู่อันนั้น ของแท้มันต้องออกจากเรื่องจับ
เอามานมมา
คนไทยเลย
เอาเอาเฮ้ย
เฮ้ย
เขาเลยบอกแล้วอันมีหมายจับมาอยู่เขาเฮ็ดเอาเลย
สองหมายกูเลย
เออสองหมายอยู่นะ
เอาเสียงใบไปไหนครับเสียงใบ
อ่า เออ
ไปห้องเราไหม
ไปไหนแล้ว
หืม อยู่เส
บ้านตุ้มบุรไปป่าพวก
โอนละ ตรงขาหมูกูละ
เอาแม่ซิมมึงแม่ซิมมึงแม่
อ่ะเดี๋ยวเราลองชิมกันนะครับผม
คักเลย
ลองชิม
เนี่ย
อ่ะมาลิ้นมาลิ้นมาแก้ข้าว สักแก้ว ลิ้นแก้ข้าวนะผม
งาน
มันเบิดแล้วยังมาสิให้เสียงวงไปซื้อยังบ่เลยนี่
ตึก เอา <laughs> เหมือนแล้ว
ไปซื้อนี่แหละซื้อพอดีเอาเงินไป
อืม
อืม
เอารสชาติเป็นไง เอาเอาถ้ากินให้เห็นหน่อยที่เมื่อกี้นี้ยังไม่เห็น
โอ้ย ดิบอีกแล้วเนาะ
<laughs> เอาช้าๆ slow motion หน่อย <laughs> ช้าๆอย่าไวอย่าไว
มานะครับ ทุกคนครับ พี่น้องทุกคนคนนะครับซอยจุอาหารสิงโตครับเช้านี้
เอา อ่าอ่าช้าๆอ่าโอ
อืม้ เด็ดขาดครับ
<laughs> จวกก็ให้ครับผมโอ้โห
ไปหลายแล้วหมอนี่
อ่า
ทีซี ชาแนล
อืม
พิมพ์เข้าไปใน YouTube อ่ะ
อืม
ขึ้นหมดแล้วเขาว่า
นั่นบอก อืม
อ่ะผมกินมั่งครับ
แล้วต้องเอาไปตัดต่ออีกอ่ะ
ครับตัดต่ออีก
อืมไปตัดนั่นตัดนี่ออกใส่เอฟเฟกต์ใส่ซาวเข้าไปว่ะ
อืมโอ้ใส่ยี่สิบวะ
อืม
ใส่ยี่สิบเข้าไป
ใส่ยี่สิบก็ไปพร้อม
อ่ะ
ให้มันนุ่ยตัดต่อ
ผมก็จะลองกินนะครับผม ลองกินนะครับผม
กูมีแต่ตัดสล็อตเลยนี่
นี่ครับ
กูเป็น กินน้ำมันข้ามมันออกสล็อตอยู่นี่
โอ้ผมไม่กล้ากินตับนะแต่กินเนื้อผมออกพอได้อยู่แต่ตับนี้ยอมเลย ตับนี้ไม่กล้า
บ้า ว่าอะไรกันได้เว้ย
เด็ดขาดเลย
บ่เด็ดขาดดอกเขาก็เบิ่งข่าวลืม
ไม่ใช่
ข่าวมือ
บัก
เศร้า
อืม
บักเงาเป็นบ้าน่ะ
เออบักนี้มาเมียนนะ พวกกันสายดิบนะว่าซั่น
เออ
โอ้ว่ะ
บ่ได้โต